สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า งามคักงามแน่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า วันนี้ฝรั่งฝั่งโขงจะพาพ่อแม่พี่น้อง มาไอ้นี่จ้ะ ทอดมัน ทอดฟักทองหรือว่าบักอือของเฮาจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ทอดบักอือ อันนี้เป็นแป้งที่เฮาเตรียมไว้แล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า แป้งข้าวเจ้าแล้วก็แป้งข้าวโพดหน่อยนึงจ้ะ แป้งข้าวเจ้าเฮากาเอากับปริมาณอันเผือกมันของเฮาจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า เผือกหน่อยเผือกหลาย มันหน่อยมันหลายเฮากะใส่แป้งลงไปแล้วก็มีน้ำตาล มีเกลือนิดหน่อย มีผงฟูจ้ะ แล้วก็มีอันหมากพร้าว หมากพร้าวอันนั้นนะจ้ะ หมากพร้าวขูดแห้งนะจ้ะ ลงไป แล้วก็ผสมน้ำหน่อยนึงจ้ะ ตั้งน้ำมันร้อนๆ เฮาจะพาพ่อแม่พี่น้องมาทอดเลยจ้ะ แป้งเฮาก็ใส่ตามปริมาณอันนี้เฮาละจ้ะ ตามปริมาณอันมันของเฮา คันเฮาเฮ็ดหลายเฮาก็ใส่หลาย เฮาเฮ็ดหน่อยเฮาก็ใส่หน่อยเอาจ้ะ กะเอาจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ บ่มีสูตรหยังดอก ขอให้มันแซ่บจ้ะ เฮาใส่งานำเด้อจ้ะ งาเป็นงาขาวจ้ะ ที่จริงเขาใส่งาดำเนาะจ้ะเนาะ มันจั่งแซ่บ แต่ฝรั่งฝั่งโขงอันงาดำเบิดจ้ะ บ่ได้ไปซื้องาดำ เฮาก็เลยใส่งาขาวไปเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ผงฟูเข้าไปด้วย อยู่บ้านได้เวลาทำกินจ้ะ น้ำมันเฮาฮ้อนแล้วเฮาก็เอาอัน ลงได้เลยนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋า จ้ะ ได้แล้วลงไปเลย น้ำมันฮ้อนๆ ลงไปเพิ่นก็จะฟูขึ้นมาเลยจ้ะ แป้งข้าวโพดอันซ้อนหนึ่งจ้ะ บ่ต้องใส่หลายแป้งข้าวโพด เฮาใส่แป้งข้าวโพดซ้อนหนึ่ง ผงฟูกะหน่อยหนึ่งจ้ะ ซ้อนชานี่ล่ะ วันนี้ทอดเผือกกับ โอ้ ทอดมันกับฟักทองจ้ะ บ่มีเผือกมื้อนี้ มันก็จะฟูขึ้นมาจ้ะ จะฟูสวยขึ้นมาเองจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เห็นบ่ เฮาก็จะกลับแน่บ่ให้มันติดก้นหม้อ เพราะว่าหม้อเฮาเป็นหม้ออัน แบบบ่ร่อนนั่นน่ะจ้ะ แบบก้นติดก้นหม้อเฮาอันนั้นหลาย หม้อใช้มาโดนจ้ะ คันหม้อซื้อมาใหม่ๆ นี่ก็ทอดสวยเลยแหละจ้ะ นี่ ทำการทอดไปเรื่อยๆ จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ฟักทองของเรา <laughs> ยืนซะแบบ ทอดง่ายๆ สไตล์ฝรั่งฝั่งโขงนี่แหละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า สูตรง่ายๆ อร่อยอร่อยแซ่บๆ จ้ะ เดี๋ยวมันก็จะเกาะกันแบบนี้จ้ะ รอให้เพิ่นเหลือง รอให้เหลืองก็อร่อยแล้วจ้า นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า สีสวยงามขนาดเลยจ้ะ เบิ่ง สุกแล้วนะคะ สีเหลืองงามงามจ้ะ เห็นบ่ สีสวย จานเฮาเอาใส่อันกระดาษซับน้ำมันหน่อยหนึ่งจ้ะ เพื่อซับน้ำมันออก นี่จ้ะ สีงามๆ จ้ะ อย่างสวยงามเลยจ้ะ เบิ่ง แต่แซ่บบ่จ้ะ ลงไปเลย ฟักทองจ้ะบัดนี้ อื้อของเรา มักตอนจั่งใดก็เฮ็ดเอาโลดเด้อจ้า บักอือน่ะ ชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ตามใจ ทอดบักอือนี่ผู้ใดเคยลองแล้วบ่จ้ะ แซ่บๆ เด้อจ้ะ ทอดบักอือนี่แซ่บๆ มันก็จะฟูขึ้นมาเองจ้ะ เพิ่นสุก ลอยบนน้ำมันมาเลย จ้ะ เวลาเฮาทอด เวลาเฮาเฮ็ดบักอือ เฮาบ่ต้องไปปอกเปลือกออกเบิดเด้อจ้ะ เพราะว่าคันเฮาปอกเปลือกออกเบิดเพิ่นก็จะเละเกิน ให้มันมีเปลือกนำจ้ะ มันจั่งแซ่บจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ มันก็จะฟูอ่องลองแองแลง สีสันน่าอร่อยเลยจ้ะ ทอดฟักทองนี่แซ่บๆ จ้ะ มันหอมหวานดี ร่อนดีดีจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ ทอดไปเรื่อยๆ จ้ะ เบิ่ง อันนี้อิหยังก็ โอ้ย ลืมแต่ชื่อ บักอือ บักอือ ฟักทองหรือว่าบักอือนะจ้ะ เบิ่งสีเหลืองอุยหุยเป็นตาแซ่บแล้วจ้ะ จ้ะ สีเหลืองอุยหุยเลย ผู้ใดมักสิ้นยาวก็เฮ็ดสิ้นยาวได้เด้อจ้า บักอือ เฮาบ่มักสิ้นยาวมันทอดยาก มันไม่สวย นี่จ้ะ มัน แซ่บขนาด กรอบดี คิดก่อน น่าจะกิน ลืมกลับวันนี้ จ้ะ กรอบกรอบ แซ่บจ้ะ กินฮ้อนๆ นี่แซ่บหลาย อันนี้มันด้วยจ้ะ แซ่บคัก ทำกินเองจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้า แซ่บ ซื้อเพิ่นก็ได้หน่อยเดียว คันถืกมื้อที่เพิ่นเฮ็ดใหม่ๆ มาขายก็แซ่บอยู่จ้ะ คันถืกมื้อที่เพิ่นเฮ็ดโดนก็บ่แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ สีสันก็สวยงาม กรอบดี <laughs> นี่จ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า ได้มาแล้ว นี่จ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า สวยงาม มาซิม นี่เฮาสิซิมมันนั่น บักอือจ้ะ อันนี้ของบักอือ ฮ้อน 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 แซ่บจ้ะ บักอือ แซ่บครับ มันๆ จ้ะ บักอือ อือมันๆ ดี ฮ้อนๆ มันแซ่บจ้ะ ฮ้อน ทอดกินเองได้ตั้งหลายจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า เฮ็ดบ่ยากซ้ำจ้ะ อันนี้เป็นมัน ออกมาสวยงามนำจ้ะ บ่ต้องยาก บ่ได้ทอดยากเลย แป้งกับแป้งข้าวเจ้าเฮานี่ล่ะ ธรรมดา ออกมาสวยงามเลยจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ยังไงก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ฝรั่งฝั่งโขงด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ที่แน่ๆ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของฝรั่งฝั่งโขงนะคะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า วันนี้พาพ่อแม่พี่น้องมากินทอดไอ้บักอึกับทอดมันเนาะจ้าเนาะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ที่คอยเบิ่งคอยแยงคอยเป็นกำลังใจให้ฝรั่งฝั่งโขงนะคะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ฮักแฮงแพงกันจ้า ที่บ่ทิ้งบ่ป๋าฝรั่งฝั่งโขงนะคะ ซอยเบิ่งซอยแยงให้ฝรั่งฝั่งโขงด้วยนะคะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ว่าฝรั่งฝั่งโขงจะพาพ่อแม่พี่น้องทำอะไรวันๆ นะคะ วันนี้ไปละจ้า บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ